ฮัลโหล วันนี้นายจะ ต่อเราเท่าไหร่ครับ
เฮ้ยยังไม่ต่อเลย
เฮ้ย ได้เหรอ
ได้
ไม่ต่อจริงเหรอ
เมื่อวานนายซ้อมดีอะเราเราเห็นอยู่
<laughs> ขี้โกงเฮ้ย สักครึ่งลูกก่อน ตีดีแชมป์ระดับแชมป์ไฟซี
เออไม่ได้หรอกเดี๋ยวมีหลักฐาน
<laughs> วันนี้วันนี้ถ่ายรูปกับแคดดี้ได้ไหมครับเราอะ
พอดีเราชนะได้ ได้นี่อันนี้ ต้องรายงานเมียก่อนนะ แป๊บนึงครับอันนี้ก็ได้เนี่ยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
โอ้ยระวัง
โอ้โหเกือบชน
แหมเห็นกล้องแล้วเก๊กใหญ่
นี่นี่อันใหม่นี่
ไหน
ดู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  นี่นี่ใส่
นี่
เดดเก
กันดี
นี่ผมได้แชมป์โปรแอมที่สิงห์พัทยาโอเพ่นมา
โอ้ย บอกหลายรอบแล้ว
นี่
<laughs> ไปตีไป
ของแท้เลย Make in ไต้หวัน
ไปตีไป
ซิกซอน เนี่ย
ไปเร็ว
ลอง วอร์มก่อนหน่อยครับ
กวนหลังเข้ามาแล้ว
เอาเหรอ
ไม่
เอา สามเจ็ดสามระยะของเรา จะตีเฟด
สองจอเออวันวันจอ
เออ
ด้วยความตีเฟดเราก็จะเล็งไปตรงโน้นเพื่อให้มันโค้งมา
เค ทำไมดูดีจัง เค ทำไมดูดีจังเลยครัช
ถึงตาคุณ อามัชนะครับ เราจะไม่โม้อะไรหน่อยเหรอ
ไม่รู้จะโม้อะไรดิ ตอนนี้คือ
คุณอามัดเขา
ไม่ได้กังวลเลยนะกังวลว่าจะตีไม่ขึ้นเหมือนเดิม
เขา เขาออก driver ครั้งครั้งนานๆครั้งจะออกแบบใช้ driver
Comeback แล้วนะ driver ไม่รู้จะโม้อะไรเลย ขอเบาๆ ไม่เจ็บข้อมือ เอาตรงๆ
สวยแต่ว่าเหมือนจะโดนต้นไม้
โอเคค่ะพ่อเว
อ่ามีการรอเข้ามาด้วย
มีกิ๊กค่ะมีกิ๊ก
เป็นไงบ้าง ก็คือ ดวงดีอะนะประเด็นอะ
รอดอยู่ไหม
ตามลมนะ สวย
โอ้ยแฟนหรือเปล่า
โค้งเกือบตกบ่อทรายแต่ว่าอยู่ข้างกินแล้วฮะ
เนี่ยครับ
อยู่บนอยู่บน
ได้มาหลุมแรก
อยู่บนลาบ
ไงได้ไกลกว่ากูเนี่ย
เราซ้อมมาดีครับ
อย่าเก <laughs> ขอขี้โม้เลย
เออผมมาตีระยะสั้นนะครับ
เออ
ก็ใช้เจ็ดไป ร้อยห้าสิบหมุดอยู่ไหนไม่รู้หมุดอยู่นี่ อยู่บนลาบ ภาษาเมืองเรียกลาบ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ อ่อนไหม ไม่ถึงครับผม ให้ดูความสวยงามของกรีนนะครับ สภาพกรีนสวยมากบ่อทรายสวยมาก นี่ลูกชานวิทย์ ไปไหนเนี่ย <laughs> ชนครับ
เข้ากัน
ลาก่อนครับชนครับ
มา โอเคจ้า
มาด้วยความมั่นใจ
หลุมสิบสอง
สี่ร้อยยี่สิบสี่จ้ะ
สี่ร้อยกว่าหลานะครับถึงธงพาสี่ครับ
จ้าค่ะ
พาสี่นะครับ เอ่อให้ทำตัวเหมือนว่าข้างหน้าไม่มีน้ำนะครับ กดดัน
ตอนแรกกูก็ไม่เห็นแหละ พอมึงย้ำเนี่ย
<laughs> อ้าววงสวยนะครับเมื่อวานเราไปซ้อมกันมาลืมไปถ่ายตอนซ้อมนะ ไปถ่ายตอนซ้อมด้วยจะดี นี่ก็เป็นหลักการของการตีกอล์ฟนะครับกวนสมาธิเพื่อน พูดไปเรื่อย อ๋อสวยครับ draw เข้าไป
ไป
วิ่งไปอีกวิ่งไปอีก
อาจจะวาง
ข้อดีข้อดีของการตีดอนะครับมันมันวิ่งครับ
ได้
ตอนนี้เป็นโอกาสของชันวิทย์นะครับ ที่จะเข้าป่าทางซ้ายมือนั่น
แน่มีการกดดันเล็กน้อย
<laughs>
นี่เจอของแท้เลย
อือหือ
ถนนหรือเปล่า
ข้ามถนนไปอีกจ้ะ
ไอ้ถนนน่ะไม่เท่าไหร่แต่ในกล้องเนี่ยคือทีแม่งเกือบปักหน้ากู และเกือบปักหน้าแคดดี้ เรียบร้อยนะครับได้ช็อตแรกมาสองร้อยยี่สิบตกทราย เอาขึ้นไงวะเนี่ย
ตามหาลูกของ คุณมัดอยู่นะครับ
โอ้โห
โอเค
จมครับ
จม
อยู่ในลับ
อยู่ใน ใครรับ
ฮะ
งามถึงมะเนี่ย เฮ้ยสวย พัดง่ายเลยเนี่ย
โอเค สามออน
เท่ากัน
ดีนะครับลูกนี้ไม่ตกทราย ถ่ายมาหลุมสองสามหลุมเนี่ยตอนนี้ รู้สึกว่า ร้อนชิบหาย
ใครบอกร้อน
มึงไม่ร้อน
ร้อน
นี่นี่พัดพาทั้งคู่เลยนี่หว่า
แล้ว โอ้ทางลงห้ามเลย เลยนี่ล่วงเลย
เฮ้ยแต่ถ้าไม่เลยอ่ะไม่ได้พานะ
ก็น่าลุ้นนะฮะน่าลุ้น
<laughs>
นี่ก็กดดันกูด้วย
เรียบร้อยตกลายนะครับ
โอ้เบา
โอ้ยน้ำหนักขาด
ไป
ไม่ให้
ชน
ไม่ให้
ให้แล้ว
ดี
ฝีมือฝีมือ
แคดดี้ผมสุดยอดนะ
ฝีมืออยู่แล้ว
อ่า
ใสๆชน
ชนครับตอนนี้ผมยังยัง
โบกี้ โอ้โหดีเฟด น่าจะไปที่เดียวกับกูแหละ โอ้โหตรงเป๊ะ โอ้โห นี่เหล็กอะไรครับเนี่ย อุ้ย เกือบทะลุ
ออนจ้า
backspin ด้วยนะ
นั่นแหละ เลขห้าเลขห้า
backspin ขวา
โอ้โห สวยครับ
เดี๋ยวนะ
โอ้ เหมือนพุ่งไปบ่อทรายยังไงไม่งี้ไม่รู้ นั่นไง เด้งเด้งเด้งตกทรายหรือเปล่า
ในบ่อทรายครับผม
สัมภาษณ์คนที่ได้พาแล้วหน่อยนะครับ
สู้ driver ต้องสู้ชานวิทย์หน่อย
<laughs> อื
เอาแล้วรวบ
ม ยังดียังอยู่
โอ้ย ทำไมจังหวะเข้า ขวามันไม่ได้เลย
ศอกอะศอกขวา
เอ้ย ศอกขวากลางครับ chicken wing เอาละครับ จัด driver มาสู้ โอ้ยดีเกิน ดีเกิน กลางแฟร์เวย์เกิน โอ้โห เยี่ย จะอะไรขนาดนี้
อืมแอบหยิบไหม
เฮ้ย ไม่ได้ดิ เราต้องเล่นตามสภาพ
จมนี้ต้องเข้าอย่างนี้เลยนะซึบอย่างนี้เลยนะ
แล้ว
มันก็จะโด่งขึ้นไง
เย็ดแค่
อ่า
อ่ะ เดี๋ยวมาดู implement จริง
งาม
เห็นไหมอ๋อมันจะตัดยากค่ะ
โอเค สวยครับ
มาถ่ายกดดันช็อตสองก่อนนะครับ มีน้ำอยู่ขวา ซ้ายเป็นทรายซึ่งก็ไม่น่าถึงอยู่ดี โอ้แต่
ว่าถึงนะทรายอ่ะ
ดูจากหยิบไฮบริดนี่คือสู้
สู้อยู่แล้ว พาห้า
เอา on เลยปะ
ไม่ถึงนะออนอ่ะ
โอ้ เข้าลูกดี ดอกเล็กขวา โอ้ น้ำ ไม่ถึง เรียบร้อย แม่นเกิน ตีไกลเกิน แผนก็คือ เราตีสี่ on ดังนั้นสู้ ไม่จำเป็นต้องสู้
ไม่สู้เหรอ ถ้ามึงสามออนนะ กูขึ้น กูขึ้นสี่แล้วนะ
แต่กูทำสาม on ไม่ได้เลยไม่มีไฮบริด
กูขึ้นสี่เนี่ย ผลเหรอครับ เอา
เลี้ยวมาเลี้ยวมาเร็ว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 
ชนเรียบร้อย ไปดรอปที่เดียวกันเลย ที่ตรงเดียวกันเลย
อุตส่าห์จะไปน้ำอีกแล้วเนี่ย เขาตีไกลกว่าเขาต้องยอมเขาอะนะ
อุ้ย พื้นมันไม่เท่ากัน
มาแล้ว
มันแฉะ
สั้น
จ้าหน้ากรีนจ้า
สั้นแต่กลางแฟร์เวย์
สวย เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยดูดีดีทะลุ
อยู่
มัน top นิดนึง
สวยครับ
เรากลับมาพอดีค่ะ
ห้าออนบอ
ห้า on จ้า ไม่รู้ on หรือเปล่า มีคนหมดแรงนะครับ